ที่จังหวัดน่านกันบ้างนะครับที่นั่นก็มีการคุมเข้มเป็นพิเศษเลยนะครับตามด่านต่างๆครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับก็ได้นำคณะไปออกตรวจด่านบูรณาการที่ด่านห้วยน้ำอุ่นอำเภอเวียงสานะครับรวมถึงด่านรองที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานอำเภอนาน้อยเพื่อที่จะป้องกันการแพร่เชื้อโควิด
ค่ะ
-19 นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับทางด้านนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็ได้นำคณะไปตรวจด่านบูรณาการห้วยน้ำอุ่นอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับซึ่งก็เป็นด่านตรวจคัดกรองโควิด -19 รวมทั้งด่านห้วยสะเกินอำเภอสองแควแล้วก็ด่านอำเภอบ้านหลวงซึ่งทั้งหมด3ด่านเนี่ยนะครับเป็นเขตพื้นที่ที่ติดต่อกับจังหวัดต่างๆนะครับแล้วก็มีการเดินทางเข้าออกจำนวนมากซึ่งผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดน่านทุกคนจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่หากมาจากจังหวัดเสี่ยงสูง5จังหวัดก็จะต้องมีใบรับรองการเดินทางจากต้นทางหากไม่มีไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่ทุกรายนะครับแล้วก็ต้องสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะหมอชนะแล้วก็ต้องกักตัว14วันนะครับส่วนอีก23จังหวัดที่เสี่ยงสูงก็จะต้องเข้ากักตัว14วันทุกรายนะครับและหากอุณหภูมิสูงหรือว่ามีไข้เนี่ยก็จะต้องส่งตัวเข้ารับการสอบสวนโรคจะมีรถพยาบาลไปรับเพื่อส่งไปยังสถานพยาบาลทันทีเลยล่ะครับ
ขณะที่รถขนส่งสินค้าค่ะ หากว่ามาครั้งแรกนะคะ ทั้งผู้ขับขี่นั้นจะต้องมีการรายงานตัวตามขั้นตอนเช่นกัน จะต้องรายงานตัวยืนยันค่ะ ด้วยบัตรประชาชนจำนวน 13 หลัก หากว่าเดินทางไปมาเป็นประจำนั้น จะมีการติดสติกเกอร์ไว้เพื่อให้เกิดความสะดวก แต่ทุกครั้งที่เดินทางเข้าออกค่ะ จะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้งด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะครับมีข้อมูลที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับตอนนี้ก็ปิดให้บริการไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวตั้งแต่วันที่7มกราคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดในขณะนี้ครับดอกพญาเสือโคร่งหรือว่า ดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยนะครับก็บานเต็มที่แล้วนะครับสีชมพูไปทั่วทั้งดอยเลยครับเขาก็เลยเปิดให้เฉพาะชาวน่านที่เดินทางไปเที่ยวเนี่ยนะครับ ให้เป็นชาวน่านเท่านั้นครับ
อืมค่ะ
ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามหลักการ New Normal นะครับ เสียดายไม่มีภาพตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นคนน่านเท่านั้น